การพูดแบบเซนวันนี้คือวันที่2มิถุนายน2 5 6 4ผมอาจารย์คำพีปริชาญานพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือนิพานฉับพลันนะครับเลียบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับวันนี้ก็จะเป็นบทที่3ของหนังสือนิพานฉับพลันชื่อว่าพัฒนาการพูดแบบเซนนะครับ พัฒนาการพุทธแบบเซนเริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีนอย่างลากลึกและเจริญก้าวหน้าในญี่ปุ่นนะครับนี่คือพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนนะครับซึ่งอาจารย์นิโรธเป็นผู้รวบรวมเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่านิพานฉับพลันพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ก้าวแรกนะครับเอาละครับ ขอเริ่มบทที่3ตอนที่1นะครับ,บท,ที่3พูด2ตอนตอนที่1และตอนที่2วันนี้ก็จะเป็นตอนที่1นะครับบทที่3พัฒนาการพูดแบบเซนเริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีนอย่างลากลึกและเจริญก้าวหน้าในญี่ปุ่นเซนคือนิกายหนึ่งของพระพุทธศาสนา ควบคู่กับนิกายเถรวาดแต่พุทธศาสนานิกายเซนไม่ได้เจริญรุ่งเรืองในประเทศอินเดียถ้าว่ากลับมาจเจริญรุ่งเรืองในประเทศจีนในพุทธศตรวรรษที่6และต่อมาก็จเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่ประเทศญี่ปุ่นหากจะกล่าวถึงการก่อกำเนิดของเซนในจีนและญี่ปุ่นแล้ว ก็อาจจะกล่าวได้ว่าพุทธศาสนานิกายเซนทั้งสองประเทศนี้เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนานซึ่งมีผู้สนใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนเซนเป็นจำนวนมากแต่ทั้งสองประเทศในปัจจุบันพุทธศาสนานิกายเซนกลับเลือนหายไปเกือบจะหมดสิ้นนะครับ กำเนิดของพุทธศาสนานิกายเซนหรือทยานะหรือฌานในประเทศจีนเป็นเช่นไรผู้เขียนคืออาจารย์นิโรธนะครับขออนุญาตนำบทความเรื่องเซนคืออะไรของาศาสตราจารย์พิเศษจนงทองประเสริฐจากหนังสือเซนกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากล่าวถึงดังต่อไปนี้ อาจารย์จำงทองประเสริฐกล่าวถึงพุทธศาสนานิกายเซนในจีนและญี่ปุ่นไว้ในหนังสือดังกล่าวว่าเป็นผลิตผลอย่างหนึ่งแห่งจิตใจของชาวจีน เปลี่นผลิตผลอย่างหนึ่งของชาวจีนนะครับหลังจากที่ชาวจีนรับเอาความคิดของอินเดียซึ่งได้ถูกนำเข้ามาสู่เมืองจีนในพุทธสมัยพุทธศตรวรรษที่6ในฐานะเป็นสื่อกลางแห่งคำสอนของพุทธศาสนา กล่าวสำหรับชมหน้าแห่งพุทธศาสนาในรูปแบบนิกายเซนที่มเข้ามาสู่ประเทศจีนนั้นปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ของจีนไม่เลื่อมใสศรัทธามากนะักเช่นการประกาศสนุนการดำารงชีวิตแบบอนาคาริก คือแบบผู้ไม่อยู่ครองเรือนและประพฤติปฏิบัติตนเพื่อความเหตุพ้นทุกข์ตามแนวโลกุตรธรรมนั่นคือการนำชีวิตออกไปนอกแนวโลกียะวิสัยหรือแนวทางจะแนวทางที่จะออกไปให้พ้นโลกและการปฏิบัติชีวิตแบบชาวโลก ซึ่งในการต่อมากลายเป็นปรัชญาอันลึกซึ้งของพระพุทธศาสนาผู้บรรลุธรรมต้องมีสติปัญญาหรือมีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเพื่อเข้าใจในชีวิตของตนอย่างท่องแท้ด้วยตนเองการประกาศพุทธศาสนาด้วยปรัชญาในโลกุตร,ระรธรรม และการให้เหตุผลแบบวาทะวิจารณ์อันสุข,ขุมคำภีรภาพการวิเคราะห์และการตรึกตรองที่หนักที่หลักแหลมผิดปกติธรรมดาของพระพุทธศาสนานิกายเซนนั้นส่งผลให้นักปราชชาวจีนโดยเฉพาะพวกที่นับถือรัทิเตา๋าตื่นเต้นมาก หากเปรียบเทียบประชาชนชาวจีนกับประชาชนชาวอินเดียแล้วมิได้มีจิตใจหมวกมุ่นในทางปรัชญาเลยชาวจีนเป็นผู้ที่ทำงานทำการอย่างขยันขันแข็งและอุทิศตนให้แก่ภารกิจแบบโลกียวิสัยมากกว่าชาวอินเดียนั่นก็คือชาวจีนเป็นผู้ ที่ติดอยู่กับวิถีแห่งโลกียสุขชาวจีนไม่ใช่นัก,กจิตนิยมเพ้อฝันแบบโหราจาร์ที่ชอบแทนเห็นดูดวงดาวอย่างชาวอินเดียแม้ว่าในขณะที่จิตใจของชาวจีนได้ถูกวิธีการคิดแบบอินเดียมาเล่าอย่างลึกซึ้งจิตใจของชาวจีนก็ไม่เคยสูญเสีย ความผูกพัน์สิ่งต่างๆที่มีอยู่เป็นจำนวนมากชาวจีนจริงปฏิบัติธรรมโดยไม่เคยทอดทิ้งวิถีชีวิตประจำวันของเขาคือการยืนเดินนั่งนอนและประกอบอาชีพการงานตามปกติชีวิตทางภาคปฏิบัติภารกิจในแต่ละวันของชาวจีนมีความผิดแพกแตกต่างกับชาวอินเดียก็ให้เกิดเป็นการเปลี่ยนมรรวิธีคำสอน พระพุทธศาสนาแบบอินเดียกลายเป็นพุทธศาสนาเซนแบบจีนในการต่อมาสิ่งหนึ่งในบรรดาสิ่งแรกๆที่พุทธกายเซนทำสำเร็จในประเทศจีนดังเช่นชาพุทธศาสนาเซนในจีนมีความสามารถรวบรวมพลังต่างๆได้จนมีความเข้มแข็งพอที่จะยืนอยู่ได้ด้วยลำลำพังตนเอง เพื่อสถาปนาการประพฤติพรหมจรรย์แบบพิเศษที่ผิดแปลกไปจากการประพฤติพรหมจรรย์ของภิกษุสงฆ์ในอินเดียยุยคอดีตมากทีเดียวทั้งนี้วัดพุทธศาสนานิกายเซนในจีนกลายเป็นองค์การที่ปกครองตนเองที่แบ่งออกเป็น แผนกต่างๆแต่ละแผนกก็มีสำนักงานของตนเองในอันที่จะทำงานรับใช้ประชาชนซึ่งเป็นความคิดตกทอดให้ชาวจีนบังเกิดกความตระหนักถึงระบอบการเมืองการปกครองในการต่อมาอีกด้วยลักษณะที่น่าสังเกต ของสถาบ,บันพุทธศาสนาแบบใหม่คือพุทธศาสนาแบบเซนนี้ก็คือหลักการแห่งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบในขณะที่บรรดาพระเถรานุเถระทั้งหลายได้รับความเคารพนับถือตามปกติธรรมดาสมาชิกทั้งปวงต่างขา้็สารวนอยู่กับการงานที่ต้องใช้กำลังเช่นการรวบรวมเชือเ้อเพลิงการทำไร่ไถนาและการเก็บใบชา ในกรณีนี้แม่ครูบาอาจารย์ก็เข้าร่วมลงมือทำด้วยและพร้อมๆกับการทำงานร่วมกันกับเพื่อนสหธรรมิกนั้นอาจารย์ก็จะแนะนำบรรดาสานุศ,ศีตทั้งหลายให้เข้าใจพุทธศาสนานิกายเซนอย่างถูกต้องพร้อมกับการร่วมใช้แรงงานร่วมกันวิถีชีวิตดังกล่าวนั้นทำให้การถือ พรตพรหมจันยร์แบบเซนแตกต่างพระจากคณะสงฆ์ฝ่ายเทราวาทในอินเดียมากทีเดียวพระภิสุุนิกายเซนในประเทศจีนไม่เพียงแต่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นหากยังปรารถนาจะนำพาตนเองสู่วิถีชีวิตภาคปฏิบัติทุกแบบอีกด้วยในด้านอภิปรัชญานั้นปรากฏว่าชาวพุทธศาสนาแบบเซนในจีน ได้ดูดกลืนเอาคำสอนในรัฐิเต๋าที่ถูกพุทธศาสนาเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วไว้ด้วยแต่ในการดำเนินชีวิตภาคปฏิบัติแล้วชาวพุทธเซนไม่คำนึงถึงรัฐิคำสอนที่จะให้สละโลกแบบเตา๋านั่นก็คือไม่ได้เหินห่างไปจากการดำเนินชีวิตของตนซึ่งแตกต่างจากชาวอินเดียที่เน้นจิตนิยมแบบ มีพระเจ้าและแยกตนเองออกจากสังคมหรือชุมชนไปสู่ความวิเวกหรือความสงบในปากเขาตัวอย่างการสนทนาหรือการตอบคำถามเมื่ออาจารย์เซนถูกถามถึงชีวิตในภายภาคหน้าท่านก็ไม่ดีรอที่จะตอบว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นลาหรือม้าและทำงานเพื่อชาวบ้านเถิด หรืออาจจะตอบว่าขอให้ข้าพเจ้าตายเสียก่อนจึงสามารถจะบอกได้ว่าชีวิตภายภาคหน้าเป็นอย่างไรอีกด้านหนึ่งของชาพุทธเซนมีความแตกต่างจากชาพุทธแบบเถราวาดก็คือการตีความคําสอนตลอดถึงการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติพรพรหมจรรย์ก็มีความแตกต่างจากมรรควิธีเดิมๆกล่าวถึงที่สุดแล้วมรรควิธีปฏิบัติแบบเซน ทั้งที่เป็นเซนจีนและเซนญี่ปุ่นมีความผิดแปลกแตกต่างไปจากการปฏิบัติของชาพุทธไม่ว่าจะเป็นพุทธแบบใดๆหรือพุทธประเทศใดทั้งนี้ไม่ว่ามรรควิธีปฏิบัติตามคำสอนของใครก็ตามชาพุทธเซนก็ไม่ใส่ใจนำมาปฏิบัติเนื่องเพราะการปฏิบัติแบบเซนนิกายเซนนั้น เป็นการปฏิบัติที่มีเอกลักษณ์จำเพาะดังปรากฏว่าชาพุทธเซนในยุคโบราณมิได้สารวนเฉพาะในการปฏิบัติาศาสนากิจตามแบบเจราวาดเช่นการปฏิบัติตนเพื่อพ้นทุก์การดำเนินชีวิตด้วยบัควิธีต่างๆเป็นต้นนั่นเป็นเพราะชาพุทธเซนเห็นว่าไม่มีคนใดหรือเป็นทุกข์ขเป็นสูข จึงไม่ต้องปฏิบัติให้หลุดพ้นจากความทุกข์ไม่มีการสวดมนต์ภาวนาไม่มีการล้างบาปหรือไม่ประกอบกุศลใดๆทั้งนี้ได้หมกมุ่นอยู่กับการอ่านตำรับตำลาหรือการท่องพระสูตรและคำพีไม่สนใจอภิปลายตกเถียงปัญหาธรรมเฉพาะอย่างยิ่งเซนในจีนไม่เน้นศึกษาธรรมกับครูบาอาจารย์ทั้งแบบตัวต่อตัว,ตว,ตวหรือแบบ เป็นกลุ่มเลยประการสำคัญก็คือพุทธศาสนานิกายเซนนั้นปรากฏว่าปฏิเสธการปฏิบัติทุกวิถีทางและปฏิเสธความคิดปรุงแต่งและคำพูดเพอเจอร์นั่นเป็นเพราะทุกความคิดปรุงแต่งทุกถ้อยคำที่พูดออกมาล้วนแต่ไม่ใช่อะไรไม่เป็นอะไรเมื่อลูกสามถึงปัญหาหรือเรื่องราวใดใ อาจารย์ก็ปฏิเสธคำถามและปฏิเสธที่จะตอบหรืออธิบายแก่ผู้ใดเฉพาะอย่างยิ่งในการอิิบายหรือในหรือสอนธรรมแก่ศิ์นั้นบางครั้งอาจารย์จะใช้วิธีตะโกนตะอคอกทุกป,ปีเพื่อที่จะให้ศ์มองเห็นความคิดปรุงแต่งของตนอย่างกระจ่างแจ้งเอาละครับผมก็ได้อ่าน เนื้อหาสาระจากหนังสือนิพานจับพันนะครับที่อ่านจบลงไปเมื่อคครู่นี้ก็คือบทที่3ในหนังสือนิพานจับพันที่ชื่อว่าพัฒนาการแบบพทธแบบเซนนะครับพรุ่งนี้ก็จะมาต่อเป็นตอนที่2หรือตอนจบนะครับสำหรับวันนี้เช่นเดิมนะครับเมื่อท่านฟังแล้ว เกิดความสงสัยหรือไม่เข้าใจต้องการแลกเปลี่ยนต้องการสอบถามนะครับก็เข้เา,า,านาโทรมาที่หมายเลขนะครับ089126 0689นะครับและ025133279และ029397466นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ไดอ้อ่านมาเป็นตอนที่หนึ่งจบแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่นะครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ